สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Toyota โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเซลเน็ตอีกเช่นเคยค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ อันนี้เป็นรถ Fortuner สองจุดสี่ Leader G ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะสำหรับสีดำ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ แต่ถ้าสีขาวก็บวกเพิ่มอีกนะคะ เป็น หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะคะ อ่ะโอเค คลิปที่แล้วเรารีวิวไปแล้วว่าตัว Leader G เนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เราจะพามาชมรถสีดำนะคะว่าหล่อๆคันนี้มีการปรับปรุงและก็ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ มาที่ด้านหน้าชุดกระจังหน้านะคะ ตัวนี้น้องเขานะคะตกแต่งในรูปแบบของ GR Sport นะคะ กระจังหน้า GR Sport เลยนะคะ เขี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ จุดที่แตกต่างจาก Legender นะคะ ไฟตัดหมอกเป็นสีดำนะคะ ชิ้นชายด้านล่าง GR Sport นะคะ มาพร้อมกับไฟ Sequential นะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนให้เหมือนกันค่ะ อันนี้เป็นไฟแบบ Sequential นะคะ แล้วก็โลโก้แก้วนะคะ โลโก้แก้วอันนี้เปลี่ยนให้ด้วยค่ะ แล้วก็มาในส่วนของไฟ ไฟหน้านะคะ แบบก้างปลาของ Legender แบบนี้เลย ไฟเดิมเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam นะคะ ที่เป็นไฟแบบดวงเดียวนะคะ ทีนี้ตัวนี้ค่ะเราเปลี่ยนให้ นะคะ ตัวนี้ส่วนด้านข้างบ้าง ด้านข้างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าตัวล้อของเขาเนี่ยก็ลายถูกใจลูกค้าแล้วนะคะ แต่สำหรับลูกค้าท่านใดที่ยังไม่พอใจกับขนาดไซส์ของยางนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ หรือล้อออฟโรด ที อี สามเจ็ด ล้อ GR Sport ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้สีดำเนี่ยเราไม่ต้องเสียค่าทำสีหลังคาเลยนะคะ เพราะว่ามันมาในรูปแบบของตัวหลังคาดำอยู่แล้ว ถ้าสีขาวอยากให้สวยก็ต้องทำสีหลังคาเข้ามานะคะ มีบริการทำสีให้อ่าแล้วทีนี้ก็มีการแถมเป็น ครอบ เบ้ามือนะคะ เป็นแบบเคฟล่านะคะ ให้รับกับสีของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้จะดูสปอร์ตมากขึ้นค่ะ โอเคสำหรับตัวนี้นะคะก็ ด้านหลังนะคะ พามาชมด้านหลัง อ่า Sequential รอบคันเลยนะคะ เป็นไฟแบบด้านหลังของ Sequential อันนี้ให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ โลโก้แก้วด้านหลังด้วยนะคะ detail เล็กๆน้อยๆค่ะ ตัวนี้สวยมากเลย ชิ้นชายด้านล่างนะคะ เป็นแบบ GR Sport ค่ะลูกค้า ตัวนี้แปลงเป็น GR Sport ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แถมเป็นสครับเพจท้ายนะคะ กันรอยท้ายตัวนี้ Fortuner สวยๆ แบบนี้ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้อันนี้เป็น รุ่น Leader นะคะ Leader G นะคะ แต่ทำเป็น GR Sport สำหรับสีดำนะคะ คลิปที่แล้วเป็นสีขาว จะพามาชม ทุกสีนะคะ แล้ว เดี๋ยวจะรีวิว รุ่นย่อยๆให้ฟังนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างค่ะ ทีนี้ เบื้องต้นก็จะเป็นชุดแต่งประมาณนี้ค่ะสำหรับตัว Leader G สีดำนะคะ ลูกค้าสามารถทำเป็นท้ายไฟฟ้าก็ได้นะคะอ่าอันนี้ใบสปอร์ตมีให้จากโรงงานแล้วนะคะ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่ม สิ่งที่ต้องติดตั้งเพิ่มก็จะเป็น ชุดท้ายไฟฟ้าก็ได้นะคะ อันนี้สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็วันนี้รีวิวเบื้องต้นสั้นๆนะคะสำหรับรถ Leader G สีดำนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ตอนนี้นะคะพิเศษสุดเลยนะคะ แถมฟรีให้นะคะ การตกแต่งชุด GR Sport แปลงหน้า แล้วก็แปลงท้ายให้นะคะ แล้วก็สีขาวมุกตอนนี้มีรถพร้อมส่งมอบนะคะ สีอื่นๆรอรถไม่นานค่ะ เดี๋ยวทักแชทเข้ามาได้นะคะ มีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็โปรโมชั่นต่างๆ ก็อย่างที่แจ้งไปทัก inbox เข้ามาได้ค่ะ วันนี้นะคะเซลแนท Toyota โคราช หนึ่งเก้าแปดแปด ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย